สวัสดียามสายครับวันนี้มาเก็บซากลอบกัน
น้องน้องเหยียบนั่นเหยียบนั่นเหยียบไม้ก้อนนี้เลยนะขาดไหมไม่ขาดมั้ง
ฮะ
ไม่ขาดมั้ง
ไม่ขาดหรอกเพราะเชือกอยู่นี่ อันนี้ลูกอันนี้ ลูกขวดน้ำ ตัดเลยก็ได้อะเอามีดตัดไม้ออกไปเลย เพราะว่าเราเอาขึ้นอยู่แล้ว
เอาเหยียบไว้นะเหยียบไว้นะ เหยียบไว้นะ
เกะกะเอาขึ้นเลย คลื่นใหญ่ลมแรงครับรอบเดิน
โอ้โหไกล จะไม่หนู
มาไกลแล้วเนี่ย นี่เธอว่า ติดอีกลูก เอาไว้ทิ้งไปเลย ปลาไม่น่าจะมีครับหนักไหมนะ
อ๋อเป็นหนักเอาไม้ เกียร์นี่เอาเนี่ย
อะไรอะ อะไรอะ
อะไรไปแล้ว
มีปลาครับ
เพาะ ดินอย่างนี้ก็ ขึ้นเลยใช่ไหม
เอาขึ้นเลย เอาลอกไม้ออกหมดเลย รอบเดินมาไกลครับ เจอแล้วหนึ่งลูก ปลาโยนไหมเนี่ยพี่เจี๊ยบ มีปลาไม่ตายหมด
ทำไมอ่ะ
รอบมันเดินมา
มันมาเข้าตรงนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
แต่รอบเดินนั้นไม่รู้แต่ว่าปลาน่าจะมาเข้าตรงนี้แล้วมั้ง
ดีรอบไม่ขาดออกหมด อันนี้ลูกไอ้นี่ลูกไอ้ใบไอ้ลูกขวดน้ำ โยนไว้เนี่ย
อันนี้ขันไหมเนี่ยไม่ขันใช่ไหม
ไม่ขันไม่ขัน ลูกนี้มีปลาเก๋า2ตัวปลานกขาว3ตัวครับ นกขาดเปียบมีออกไปมั่งแหละนู่นนะเห็นป่ะ
ต้องมาเข้าที่นี่
ไม่รู้อ่ะ มาไกลถ้าขนาดนี้
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ดิเนี่ยมานี่เราปล่อยไว้นู่นเนาะ เดี๋ยวยกมาพาดไปนี่
พาดอ่ะอย่างนี้เลย
ไปทีละ2ลูก นั่นนะไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็คัดลูกไหนที่สวยปล่อยไว้ก็ได้
กลัวมันเดินนะดิ ไม่น่าจะสวยมีสวยอยู่ลูกเดียวแล้วไม่มีสวยเลยแล้วมั้งเดินมาไกลขนาดเนี้ย
อีกลูกนึงก็เดินละลูกที่ว่าเจอลูกแรก
ลูกแรกไม่เดิน
ไม่เดินไว้
ไอ้ที่เราตัดไม้ทิ้งไปงวดที่แล้วนะ อ้าว ได้ไหม เข้ากันรอบเลยนะ
ติดอะไรวะ ขาดไหมนะ
ฮะ
จะขาดไหมนะ
ไม่รู้ ทำไมลูกนี้มันอยู่ที่อ่ะ
ว่า ไอ้นี่หรือเปล่า
ฮะ
ไอ้ อวนมันลากไปหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะอายุ
เพราะแรงลากของอวนเวลาอวนเยอะๆมันก็จะแบบค่อยๆลาก สองลูกเลยไม่เลยที่ไปสองลูก ละ
เห็นนะ
เดี๋ยวใช่หรือเปล่าไม่รู้ รู้ฉะรอบเขาวะ รอบหรือเปล่า ใช่ไม่เชือก
ฮะ
เชือก ตึงมาก หนักๆตึงๆอ๋อ
สมองมันเกาะเว้ยสมองมันเกาะไอ้ตัวนั้นสมองมันไม่เกาะอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวน้ำมันหมดละหาไม่ออก มีสเปรย์อยู่หน่อย ละ
โอ้ยกูไม่ว่างกูทำงานอยู่ สมอรออยู่นี่ละ
ไอ้ตัวนี้มันไอ้ตัวนั้นมันหักมั้ง มาลุ้นปลารอบลูกที่สองกันครับ วันนี้มา เก็บรอบได้สองลูกครับอีกลูกหาไม่เจอ เดี๋ยวค่อยเอาอวนมาปล่อยหาครับอีกลูกนึง มันอยู่ใกล้ๆกันนะไม่ลากไม่ติดเลย
เอออ้วนห้าแล้วห้าไม่เจอ
เอาอวนปล่อยยังไงกันติด มาลุ้นปลากันครับลูกนี้จะมีปลาเข้าไหม ออกเลย ออกได้ไหม หมดสภาพหมดแล้วครับรอบ มาลุ้นกันครับมีปลาไหม ไม่มีเลย พี่เบียร์ไปไหนบ้างวันเนี้ย
ฮะ
ไปไหนบ้างล่ะ
ไปทำเครื่องไมโครตัวเองอะดิ ทำไมอะ
เปล่าได้ไปซื้อน้ำมันเอาอวนมาล่า
วันนี้เลยฮะ เอาพรุ่งนี้ทำงานใช่ไหม แค่นี้ก็ว่ามั้งหรือว่า
แค่นี้แหละ
พี่เขาฟังไม่ใช่
นี่ก็ฝาก กลับถึงบ้านแล้วครับภารกิจเก็บรอบครับ เก็บได้สองลูกอีกลูกหาไม่เจอครับคลื่นใหญ่ลมแรงรอบขยับที่ มีปลาเข้ามาหนึ่งลูกครับมีปลาเก๋าสองตัวสร้อยนกเขาสามตัวครับ ก็ยังพอได้ทำกับข้าวครับเก็บรอบขึ้นแล้ว
ป๊าป๊าได้ปะ
รอบอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวค่อยไปเอาอวนปล่อยหาครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
ป๊าป๊าครับป๊าป๊าได้ปลาเก๋าน้อยเปล่าอ่ะ
ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทิวมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีครับว่าจะเจอหรือไม่เจอ